สวัสดีครับ วันนี้ Life in 3000 นะครับ จะมานำเสนอ วิธีการติดตั้งและใช้งานโปรแกรมตัดต่อ davinci Resolve เวอร์ชัน17 แบบฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ใดๆเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ให้เราไปที่ blackmagic.com นะครับ /support นะครับ และให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับ latest download ให้เราโหลดตัว davinci Resolve 17 นะครับ ตัวฟรีเนี่ยจะไม่มีคำว่า Studio นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเสียตังค์นะครับ จะมีคำว่า Studio ตรงนี้นะครับ เราต้องการตัวฟรีนะครับ ให้เราโหลดตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดใช้ Windows ก็ให้กด Windows ตรงนี้นะครับ ท่านใดใช้ Mac OS X ก็ให้กดตรงนี้นะครับ ส่วนผมใช้ Windows นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะ ให้เรากรอกข้อมูลให้ทุกช่องเลยนะครับ แล้วให้เรากด Register and Download นะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม davinci เข้ามานะครับ ให้เราเลือกโปรเจกต์ใหม่นะครับ Entitle Project ก่อนอื่นนะครับ ผมขออธิบายแท็บด้านล่างก่อนนะครับ อันแรกนะครับคือ Media หน้า Media นะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลวิดีโอของเรานะครับ เราจะเก็บไว้ตรงไหนของคอมพิวเตอร์ก็ให้เราบันทึกเอาไว้ตรงนี้นะครับ หน้าที่2นะครับก็คือ Cut Page นะครับ หน้านี้นะครับจะเป็นหน้าที่สำหรับเอาไว้ตัดต่อวิดีโอแบบใหม่นะครับ หน้า Edit Page นะครับ เป็นหน้าที่สำหรับเอาไว้ตัดต่อวิดีโอเลยนะครับ ซึ่งหน้านี้เป็นหน้าที่คล้ายๆกับโปรแกรมทั่วๆไปพวก Premiere Pro พวก Final Cut นะครับ หน้าต่อไปนะครับ Fusion Page หน้านี้นะครับจะเป็นเหมือน After Effects นะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับคนที่มีความชำนาญแล้วนะครับ ในการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆเข้าไปนะครับ หน้าต่อไปนะครับ หน้า Color เอาไว้สำหรับตกแต่งเกรดสีนะครับ หน้าต่อไปก็คือ Fairlight นะครับ หน้านี้สำหรับเอาไว้ปรับเสียงนะครับ หน้าสุดท้ายนะครับจะเป็นหน้า Deliver หน้านี้นะครับเอาไว้ render ไฟล์วิดีโอของเรานะครับ เมื่อเราตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถ render ไฟล์ได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ทั้ง 1080p 2K 4K 6K 8K แต่ davinci เวอร์ชันฟรีนะครับ สามารถ render ได้มากสุดแค่ 4K นะครับ